สบายดีทุกคน
สบายดีทุกคน สบายดีทุกคน
<laughs> ก็น่าทุกคนก็สู่ช่องเกาะแก้ว ออแกนิกนะทุกคนเมื่อนี้ พาน้องสาวสองคนนะทุกคนไปอันงานผูกแขนเขาเจ้า บ่ฮู้ว่ากล้องแนมเห็นเฮาอยู่บ่ <laughs> มื้อนี้ขับรถอันมื้อที่สามเนาะทุกคนหากะขับมื้อที่สามลองเบิ่งว่า สิเป็นจั่งใดเนาะทุกคนอัดประตูข่อยด้วยหาความมันบ่แจบข้างต้น
อะไรนี่
เฮ้ยมันตกไผขึ้นนะ สิไปผูกแขนอยู่บ้านนาหัวค่ำเนาะทุกคนผูกแขนอัน คนที่ว่าเฮ็ดงานนำกันเนาะทุกคน <laughs> ก็เลยแบบชวนน้องๆไปนำแบบให้ซุเพิ่นอัน ลองนั่งรถใหม่ลองเบิ่ง <laughs> ยังบ่ได้เปิดโตนะทุกคนยังบ่ได้ถ่ายว่าซื้อรถใหม่ยังยังบ่ได้ถ่ายจักเทื่อแต่ว่าสิเอาไว้รีวิวนำหลังเนาะทุกคนแต่ว่ามื้อนี้น่ะสิพาน้องๆออกงานก่อนเนาะทุกคน ปาดขี้ฝุ่น สิพาน้องๆออกงานก่อนเนาะทุกคนแต่ว่าสาวขาวนะเฮา <laughs> คือเฮาหลายกล้ากล้าขี่นำอยู่เขา ก็บ่กล้าบ่ขึ้นมาดอกเนาะ เดี๋ยวเดินทางไปเลยนะทุกคน ก็บ่ไกลกันปานใดห่างกันอยู่ประมาณสามหมู่บ้าน ครับใหม่เนาะทุกคนเฮาก็ขี่ช้าๆเอาบ่เน้นขี่ไว <laughs> ถ้าเฮาขี่ไวเฮาก็สิตกใจเอง สุดท้ายเราก็มาฮอดจุดหมายแล้วทุกคน <laughs> ฮอดแบบทุลักทุเล <laughs> แบบมันก็สิโง่รถยากนิดจักหน่อยเพราะว่า
บ่
เพราะว่าแบบเฮาอั่นบ่เคยขับนะทุกคนแล้วก็ทางสิแคบนิดจักหน่อยเดี๋ยวเราสิลงไปงานเลย
ทำแค่
สาวขาวโทรหาพ่อ <laughs> เฮาก็บ่มีไผ <laughs> ก็มีแต่ผู้ว่าบ่รู้จัก <laughs> มาต่างบ้านเนาะทุกคนบ่มีผู้เฮารู้จักปานใด บ่คือผูกแขนกินดองเนาะตอนนี้คนกำลังเต็มเนาะทุกคนเดี๋ยวอันเฮารอท่าบัดคนจางๆก่อนเฮาจั่งสิเข้าไปเพราะว่าตอนนี้นะแบบ ต่อคิวกันบ่รู้ว่าสิต่ออิหยังเท่าไหร่ <laughs> ผูกจ้าผูกหลังก็ได้คือกันแต่ว่าก็เจ้าก็แบบฟ้าวเมื่อ ฟ้าวผูกฟ้าวเมื่อ ก็เลยแบบต่อคิวกันเข้า ມາ มางานมื้อนี้นะทุกคนเป็นงานผูกแขนของเอื้อยที่ว่าเฮ็ดงานนำกันเนาะทุกคนอยู่โรงงานน้ำดื่มพอดีแบบเพิ่นเป็นอันไส้ติ่งก็เลยแบบผ่าตัดไส้ติ่งเนาะทุกคนแล้วก็หลังจากผ่าตัดแล้วก็ฮอดมื้องามยามดีก็ผูกข้อต่อแขนสู่ขวัญเนาะทุกคนให้มีสุขภาพแข็งแรงแบบบ่เจ็บบ่ไข้เนาะทุกคนเฮ็ดให้เขาเอิ้นว่าขวัญมันอันแข็งเนาะแบบให้อยู่ให้อยู่ดีมีแรงก็สิมีอันพี่น้องเนาะทุกคนแล้วก็อ้ายเอื้อยน้องแล้วก็คนรู้จักเนาะมาผูกแขนมา แขนสู่ขวัญ <laughs> มื้อนี้เราก็มากับน้องมีน้องขาวแล้วก็น้องของน้องลอยแล้วก็น้องลอยเนาะทุกคน มามื้อนี้นะพาซุเพิ่นมาขี่รถใหม่ลองเบิ่งว่า เป็นจั่งใดขี่รถใหม่ <laughs> เป็นจั่งใดขี่รถใหม่
ค่ะ
กล้าขี่บ่บ่ได้ย้านบ่บ่ย้าน รถก็ใหม่คนขับก็ใหม่นะทุกคนก็เป็นตาย้านนะจักหน่อยเดี๋ยวเราเข้าไปผูกแขนปะเฮาสิเอาใส่นี่เลยเด้อให้อยู่ดีมีแรงเด้อบ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้จักเทื่อให้ร่ำให้รวย แนวมาแต่ไกลว่าว่ามันแต่งงานรอบสองนี่นะ <laughs> ให้ร่ำให้รวยแล้วได้ไปเฮ็ดงานนำกันไวๆเด้อ
เดี๋ยวจะเพิ่งเมื่อได้กินข้าว
โดยโดยโดยมาหลายคนในเหมือน <laughs> ไป
เอาไปลุงเขาบ่ยินเขาหลงเขาไม่พูดเขา
นี่เนาะทุกคนมางานผูกแขนแล้วก็เราก็มากินข้าวอย่างเงี้ยแขกเขาจะสิอันเอาอาหารให้แขกเนาะมื้อนี้ก็กินเมนูหมูพาพาหมูมากินหมู <laughs> พาหมูขาวมากินหมู
หมูนี่มัน
บายดีอ้าย
หมูน่ะตอนใหญ่ก็
เดือนนี้เขาเอิ้นเดือนนั้นมันเป็นเดือนงามบ่เขาเจ้าจะผูกแขนเอาผัวเอาเมียอ่ะลอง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 เล่าดูผู้มีความรู้แหน่
เออ มันปีใหม่เนี่ย
แม่นบ่ มันบ่แม่นติเดือนห้า
บ่แม่นบ่
มีแต่แบบผูกแขนปีใหม่ซื่อซื่อ
เออสงกรานต์
อืมอ้าวบางคนก็เอาอั่นเขาแต่งงานเลยอะ
แคนปีใหม่
เออเนาะ แม่นแหละ
นี่เนาะทุกคน
ปีใหม่เด้
หมดแล้วหมูนะ
<laughs>
แต่เมื่อใดจะแต่งให้เข้าปะคำปี
แต่งกระจงไว้แน่เธอเข้ามาน้ำลัง
เขานางคันก็เห็นแต่ว่าผ้าผูกแขน
ฮะ
เขานางคัน
เป็นจั่งใด
แจ้งรถมาแล้วเอาไว้เนี่ย
เห็นแต่ผ้าผูกแขนมาหวา
นี่เราก็เราก็เมือ
บ่ บ่เห็นเฮ้ย
บ่เห็นกะโตบ่
เออ บ่เห็นกะโต
เออ เพิ่นผูกแล้วแล้วเพิ่นก็เมือไปเฮ็ดงาน
สองคืนสามมื้อ
เบิ่งไว้เด้ออย่าไปกินในมักสีดาเกี่ยวเกี่ยวกันอยู่อะ
เกี่ยวหั้นแหละในบักพริก
ในมักพริกในมักสีดาในมักเขือเนาะ
เออ
ตัวที่ว่ามันแบบมันเข้าไปอันอยู่ในซอกหลีกได้
ก็แม่น
มันเฮ็ดให้เป็นไส้ติ่งบ่บ่คือเราเป็นติ่งเกาหลีเดะเป็นไส้ติ่งนี่นะ <laughs>
บัดอยากเป็นอย่าเว้าหลาย โอ๊ย
เป็นบาดเดียวแล้วเนาะ
เออ
ยังเฮิงแต่บ่ไปอันแบบที่อันนั้นอันนั้นเขาเว้า
หกเดือน
จักเดือน อ๋อหกเดือนก็เน้น
หกเดือนจังกินข้าวอันได้
มันขายหยัง
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
ฮะ
ข้าวเหนียว
อ๋อ
กินได้แต่ข้าวหุง
สิบ่หุ่นดีเลยบ่เอ้ย
อือ หุ่นดี
<laughs> กินข้าวหุงหุ่นดีเด้อบัดนี้กลายเป็นชาวเกาหลีเลยเด้อบัดนี้
จนสิบ่มีหุ่นแล้วบ่
ป๊าหกเดือนเฮ็ดเฮ็ดเวียกได้ซะ
ปีปีปลายพุ่นแหละ
ปี
ผัวดำนาผู้เดียวนั่นนะนี่ <laughs> ดำนาบ่เป็นหยังเนาะแต่ว่าเฮ็ดเวียกหนักบ่ได้
เออ มีแต่แบบเราลกกล้าอิหยังหั้นเดะ เขาบ่ให้ดึงบ่ให้ยกหนักอิหยังหั้นเดะ
ถอนบ่ได้ แบบบาดมันเนาะเขาเจ้าหยิบ
เออ ทางในเดะ ทางนอกมันดีแล้วทางนอกน่ะ แบบทางในเดะ หยิบจักชั้นเดะ บ่แม่นสี่ห้าชั้นพู้นบ่จัก
<laughs> คันว่าเรื่องปาดเรื่องหยิบมาแล้วจักได้อะเหยือง
ก็ยังว่าอยู่
<laughs> ย้าน
ย้านยังวะ แฮ่งกะนบแฮ่งกะไหว้อย่าว่าเป็นไส้ติ่งเด้อ ไปฮอดหัวไส้ติ่ง
ปรารถนาได้ขนาดบ่ได้ฝันหยังบ่ตอนสิเป็น
บ่
เออแสดงว่าบ่มีราง
อือ
มีมีแต่รถไฟบ่มีรางเกี่ยวกันบ่วะ
กับลาง
ตื่นมาแล้วเป็นโลด
บ่ได้อิหยัง ยังว่า โอ้ เพิ่นว่า ไส้ติ่งเพิ่นว่า
เฮิงยังเฮิงเติบอยู่สิได้ไปม่วน
ปัวเกาะแก้วก่อนว่าขางัวเดะว่ะ
นี่เนาะทุกคนเจ้าภาพ <laughs> เจ้าภาพแล้วก็
สบายดี สบายดีนำหลัง
<laughs> เป็นเราเป็นสายติ่งเนาะทุกคน เป็นสายติ่งเลยไปผ่าตัดสายติ่งแล้วก็มื้อนี้ก็เซาดีแล้วปกติแล้วนะแหวะก็เลยมาผูกข้อต่อแขน
ผูกคอ
ข้อต่อแขน <laughs>
ผูกคอต่อคอบ่
เฮ็ดให้แบบอันเพิ่นน่ะมีกำลังใจเนาะมีขวัญกำลังใจเฮ็ดให้สุขภาพแข็งแรงเนาะทุกคน เพราะว่าสุขภาพเรานี่ก่อนมันสิแข็งแรงได้มันก็ต้องมาจากจิตใจเนาะทุกคนถ้าจิตใจเราทรุดโทรมสุขภาพมันก็ทรุดโทรมไปนำถ้าจิตใจเราแบบเต็มที่หั้นนะต่อให้มีโรคมีหยังเราก็สามารถสู้มันได้เนาะทุกคนเพราะว่าเวลาเป็นนั่นเป็นนี่นะถ้าเรามีกำลังใจมันก็สิเซาไวเนาะทุกคน
จิตใจใส่
คล้ายๆกับว่าเช้าข่าวนี่เป็นไข้แล้วมีผู้บ่าวแชตมาบอกว่าเป็นจั่งใดที่รักเจ็บแรงบ่นี่น่ะมีแรงยาวนะทุกคนลุกแล่น
มีแรงแล้วบ่ <laughs>
แตกไปบัดเดียวหมดเลย
<coughs> นี่แหละทุกคนกำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดฉะนั้นแบบประเพณีลาวเราจึงมีการผูกข้อต่อแขนเนาะทุกคนเฮ็ดให้เรามีขวัญกำลังใจแบบเป็นนั่นเป็นนี่ก็หายไวเนาะทุกคน <laughs> ฮอดบ้านแล้วทุกคน <laughs> แบบลองแบบมันมันมันแบบจั่งใดมันย้านๆย้านๆนะแต่ว่าเราก็สิบ่ขับไวนะทุกคนสามสิบ สามสิบแบบให้มันลึงกับพวงมาลัยก่อนว่ามันอยู่ระดับใดระดับใดจั่งสิกล้าขับลงคลัตช์เป็นเบรกลงเบรกเป็นคันเร่ง
เบลใส่สูงขาว
ฮะ
พระเบลใส่สูงสีขาว เอ๋ใช่ไหมได้ดึกหน่อยสิก็ว่าจะใช่
แปมึงสิไปชักที่ใส่ชุดงามเลย ไปสวรรค์บ่ เพิ่นจะเพิ่นจะไป สวรรค์กับอันเจลาตีได้มั้ง
ไปละ
วิทย์บ่วะ ซื้อ ขับสองมือ <laughs> จะเป็นจังใดสิบ่ ว้าวหอนเฮือนแล้ว